อย่าหลงกลธุรกิจล้างรถหยอดเหรียญไม่ได้สวยหรูอย่างที่คิด วันนี้นะคะเราจะพามาตีแผ่แง่มุมของธุรกิจนี้กันนะคะ ก่อนที่เราจะลงทุนเราก็ต้องมีข้อมูลในการตัดสินใจใช่ไหมคะ ก่อนที่นักลงทุนจะตัดสินใจลงทุนในธุรกิจนี้ค่ะ ต้องบอกก่อนนะคะว่าหลายๆเจ้าหลายๆที่มักจะบอกว่าธุรกิจล้างรถหยอดเหรียญเนี่ยเป็นธุรกิจที่ดีมากๆ เพราะว่าแค่ลงเครื่องแล้วก็เปิดใช้งานรันระบบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยก็นอนรับเงินได้เลย แต่ใครจะรู้ไหมคะว่าเบื้องหลังธุรกิจนี้ก็ยังมีอีกหลายปัญหานะคะ ที่ให้เราต้องระวังแน่นอนว่าการทำธุรกิจนะคะมีความเสี่ยง แล้วก็มีอีกหลายๆมิติมากที่นักลงทุนจะต้องรับรู้ก่อนการตัดสินใจว่าธุรกิจนี้เหมาะกับพฤติกรรมของเราหรือเปล่า เราพร้อมที่จะดูแลมันหรือเปล่า ถ้าใครคาดหวังนะคะว่าการซื้อตู้ล้างรถหยอดเหรียญหรือว่าธุรกิจล้างรถหยอดเหรียญไปแล้วเนี่ยไม่ต้องทำอะไรมาก อันนั้นคุณคิดผิดนะคะ จริงๆแล้วในการทำธุรกิจทุกธุรกิจนะคะ ก็ต้องมีข้อที่เราจะต้องระวังหรือความเสี่ยงที่เกิดขึ้น เช่นเดียวกันค่ะ อย่างถ้าเราทำธุรกิจซักผ้าหยอดเหรียญหรือธุรกิจ vending machine ก็จะต้องเจอปัญหาเหมือนกันนะคะ แล้ววันนี้นะคะชาก็จะพูดในเรื่องของธุรกิจตู้ล้างรถหยอดเหรียญเนาะเรื่องแรกเลยนะคะ ที่จะต้องกังวลก็คือเรื่องต้นทุนแฝง ถ้าใครบอกว่าธุรกิจล้างรถหยอดเหรียญเนี่ยลงทุนน้อยไม่ต้องกังวลอะไรมากถูกต้องค่ะ เพราะว่าไม่มีต้นทุนในเรื่องของคน แต่ว่าก็จะมีต้นทุนในเรื่องของค่าน้ำค่าไฟค่าเฟรมแล้วก็ค่าอะไหล่แล้วก็ค่าเช่าที่ดิน เรื่องนี้เราก็ต้องเตรียมเงินสำรองเผื่อไว้นะคะ เพราะว่าไม่ใช่แค่ว่าเราลงตู้กับลงโครงสร้างแล้วจะจบ เราก็ต้องเผื่อเงินไว้ในช่วง หนึ่งถึงสอง เดือนแรก กรณีที่เครื่องมีปัญหา หรือว่าทางลูกค้าเข้ามาใช้งานแล้วเนี่ยทำให้อุปกรณ์เราเสียหาย หรือกรณีไม่มีลูกค้าเข้ามาใช้งานนะคะ อาจจะเนื่องด้วยการตลาด หรือว่าการประชาสัมพันธ์ การที่เกิดปัญหาที่เราคาดไม่ถึงอาทิเช่นลูกค้าขโมยของอันนี้นะคะก็เป็นเรื่องที่สำคัญเป็นในเรื่องของต้นทุนแฝง เรื่องที่สองนะคะก็คือเรื่องของตัวเครื่องเองนะคะ ถ้าใครคาดหวังว่าการซื้อเครื่องไปแล้วเนี่ยเราไม่ต้องดูแลอะไรเลย เราปล่อยรันยาวๆได้เลย อันนี้คิดผิดนะคะ ให้ยกตัวอย่างจากรถยนต์ รถยนต์เราซื้อไปแล้วเรามีการใช้งานตลอดเวลา เราก็ยังต้องมีการซ่อมบำรุงเลยถูกไหมคะ ในแต่ละรอบ ไม่ว่าจะเป็นรอบสัปดาห์รอบเดือนรอบปี เติมยางลม เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง เช่นเดียวกันนะคะ ตู้ล้างรถก็ต้องการการดูแลแบบนั้นเช่นเดียวกันค่ะก็ต้องมีการดูแล maintenance ตลอด ไม่ว่าจะเป็นการถ่ายน้ำปั๊มลมแบบนี้นะคะ เจ้าไหน ไม่บอกลูกค้าตั้งแต่ต้นว่าจะต้องมีการดูแลแบบนี้ก็ไม่แนะนำเนาะเพราะว่าอย่าลืมว่าเราใช้งานเขา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เราก็ต้องมีการซ่อมบำรุงและดูแลรักษาเหมือนกัน และบางครั้งปัญหาในการที่เครื่องมีปัญหาอาจจะไม่ได้เกิดจากปัญหาที่มาจากตัวผู้ผลิตเองนะคะ แต่เป็นปัญหาที่เกิดจากการใช้งาน อาทิเช่น คนใช้งานไม่รู้วิธีการใช้ที่ถูกต้อง ทุบตู้แรงๆ เจ้าเจ้าของเองไม่ maintenance ตามรอบที่ควรจะเป็นนะคะ มันก็จะทำให้เครื่องเกิดปัญหา แล้วนี่ก็คือเป็นอีกหนึ่งปัญหาที่เราต้องระวังเช่นกัน เรื่องต่อมานะคะก็จะเป็นเรื่องของปัจจัยภายนอกต่างๆ เช่นจำนวนลูกค้าที่เข้ามาใช้งานจำนวนคู่แข่งที่เกิดขึ้นในพื้นที่ บางทีลูกค้าเข้ามาใช้งานกับเราใช่ไหมคะ แล้วไม่ประทับใจแล้วก็เกิดการนำไปบอกต่อรีวิวเราในทางที่เสียหาย อันนี้ก็จะเป็นปัญหาได้ ปัญหาลูกค้าขโมยฟองน้ำผ้าชามัวต่างๆนะคะ อันนี้เราก็อาจจะแก้ได้ด้วยการมีตู้ขายของ แต่บางที่เจ้าของด้วยความที่อยากจะ offer ทางลูกค้าที่เข้ามาใช้งาน ยังสามารถที่จะใช้งานได้นะคะ ก็จะไม่ได้ระวังในเรื่องตรงนี้ แล้วก็สภาพอากาศเนาะถ้าฝนตกเยอะ แดดออกเยอะ อันนี้ก็มีผลนะคะ ต่อจำนวนคนที่เข้ามาใช้งานจำนวนพื้นที่ช่องจอดนะคะ เล็กไปลูกค้าต่อคิวล้างก็ไม่เข้า ใหญ่ไปก็เปลืองต้นทุนเรา อันนี้ก็สำคัญ การเข้ามาในช่องจอด ถ้าช็อปมีเสาหน้าเยอะๆ ลูกค้าถอยเข้าถอยออกยาก ตรงนี้ก็เป็นปัจจัยนะคะ การลงทุนนะคะ บางทีเราอยากให้ช็อปเราสวยๆหรูๆใช่ไหมคะ เราก็ลงทุนสูง ไปเจอบางเจ้าเนี่ยเขาไม่ได้แนะนำอะไรเราเพิ่มเติมมากมาย ไม่ว่าจะเป็นดีไม่ดี มีปัญหา ไม่มีการ maintenance ตามรอบ ไม่มีการลงไปดูหน้างานให้ลูกค้านะคะ ตรงนี้ก็จะเกิดปัญหาได้ เพราะทำให้ลูกค้าเนี่ยจ่ายเงินกับสิ่งที่ไม่รู้ หรือว่า learning มากเกินไป ทำให้ลูกค้าเนี่ยก็คืนทุนช้า และสุดท้ายเลยก็คือความเสี่ยงในข้อกฎหมายต่างๆ พวกระยะล่นจากกำแพงการขออนุญาตใบก่อสร้างพวกนี้นะคะ ก็สำคัญมากๆ ยิ่งถ้าเกิดว่าเราทำโดยไม่มีความรู้ เราอาจจะเจอสั่งปรับสั่งรื้อถอน เพราะไม่มีใบอนุญาตก่อสร้าง หรือว่าสั่งให้จัดการปัญหาเรื่องข้อน้ำดีน้ำเสียน้ำทิ้ง เรื่องเหล่านี้นะคะ ก็เป็นปัจจัยทั้งหมดเลย ที่อยู่ในธุรกิจ ล้างรถหยอดเหรียญ ถ้าใครจะทำนะคะ หรือว่ากำลังคิดตัดสินใจจะทำก็อยากให้ดูคลิปนี้ก่อนที่จะตัดสินใจ ให้เลือกเจ้าที่มีมาตรฐาน แล้วมีการแจ้งลูกค้าก่อนทุกๆอย่างก่อนที่จะลงมือ เพราะว่าบางคนนะคะ เงินทุนเนี่ยเป็นเงินทุนก้อนสุดท้าย เป็นเงินทุนเกษียณเนาะเอามาลงทุน ถ้าเกิดว่าเราเสียไปกับมันหมดแล้ว เราก็โอกาสคืนทุนก็ลำบากทำให้มีปัญหาผิดใจ แล้วก็เงินนั้นก็จะสูญสลายแล้วก็จมไป อันนี้ก็ฝากเป็นข้อคิดเพิ่มเติมนะคะ แล้วถ้าใครนะคะไปซื้อล้างรถหยอดเหรียญแล้วไม่มีการแนะนำตัวระบบเครื่องตัวระบบโครงสร้างต่างๆ อันนี้ก็ให้แนะนำให้บายไปเลยนะคะ อีกอย่างหนึ่งก็คือการซื้อตู้ล้างรถหยอดเหรียญที่ราคาถูกมากๆ อันนี้ยิ่งไม่แนะนำนะคะ เพราะการซื้อตู้ล้างรถหยอดเหรียญที่ราคาถูกมากๆ จะทำให้เกิดปัญหา อะไหล่ไม่ดี อย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าการที่เราจะซื้อตู้ล้างรถหยอดเหรียญเนี่ยถ้าเราซื้อของที่มันถูกมากๆอะไหล่มันก็ต้องถูกตามใช่ไหมคะเพราะทุกคนทำธุรกิจก็อยากมีกำไร เพราะฉะนั้นแนะนำให้เลือกเจ้าที่ดีที่มีมาตรฐาน ไม่ขายฝันจนเกินไป บอกถึงข้อดีข้อเสียเพื่อให้เป็นการตัดสินใจได้ง่ายค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็ลากันไปก่อน ถ้าใครสนใจคำปรึกษาต่างๆ หรือว่ามีปัญหาในการที่จะเริ่มต้นทำธุรกิจก็สามารถปรึกษา Cat Carwash ได้นะคะ สวัสดีค่ะ